ชัดเจนในความเป็นตัวตน ชัดเจนในจังหวะชีวิต แม่นยำในวาสนา อู๊ดซูมชะตา
สวัสดีครับ พี่อู๊ดซูมชะตาศิษย์อาจารย์พบเชียนเพียงเพชรมาแล้วครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกปีนักษัตร เป็นการออกคำทำนายโดยภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์ที่ถูกลิขิตชีวิตในแนวคำทำนายแบบคนวันอาทิตย์ทั่วๆไป ส่วนการทำนายแบบเจาะจงจะอยู่ถัดจากการทำนายแบบทั่วๆไปของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับหากท่านใดต้องการความชัดเจนในชะตาชีวิตในรูปแบบของการถอดรหัสชีวิตที่สะท้อนจากตัวเลขส่งผลถึงคุณลักษณะเฉพาะตน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำว่าวาสนาชีวิตวาสนาคู่ครองวาสนาการเงิน ข้อเด่นข้อปรับปรุง รวมถึงโฉลกการงาน และอาชีพที่เด่นชัด และอีกส่วนหนึ่งก็คือภาพรวมประจำปีของปีจรครับ อู๊ดซูมชะตาแนะนำดวงส่วนตัวนะครับที่มีภาคยกยอดในส่วนของยกดวงเพิ่มโชคและภาคกันอุปสรรคในชีวิตแบบประจำปี ทักทายเข้ามาได้นะครับที่ Facebook หรือเพจที่ใช้ชื่ออู๊ดซูมชะตา เรามาดูลักษณะ ที่ถูกลิขิตของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนจะพูดถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์ของปีนักษัตรต่างๆเวลาที่ใช้ แทนคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือตั้งแต่หกโมงเช้าของเช้าวันอาทิตย์ถึงประมาณตีห้าห้าสิบเก้าของเช้าวันจันทร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับจังหวัดที่เกิดนะครับซึ่งบางคนเป็นคนที่เกี่ยวหรือว่าคาบลูกคาบดอกทั้งสองวันเลย อันนี้มาดูแบบส่วนตัวนะฮะจุดเด่นของคนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงวัยรุ่นมีคนเข้ามาชอบค่อนข้างเยอะฮะ ส่วนวัยหนุ่มสาวหรือวัยทำงานมักจะไม่ค่อยมีแฟนซึ่งส่งผลให้นะฮะเป็นคนที่แต่งงานยาก คนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะไม่ว่าจะปีนักษัตรไหนก็แล้วแต่หากมุ่งเรื่องความรักชีวิตเขามักจะรุ่มๆดอนๆแต่เขาเป็นคนที่โดดเด่นเรื่องการ ทำงานครับ ชีวิตในช่วงวัยรุ่นเรามาดูกันนะครับอายุย่างสิบสามปีนะครับต้องระมัดระวังเหตุการณ์ต่างเพศมารวมลามหรือทำให้ตกอกตกใจได้ง่าย อายุย่างสิบห้าปีเป็นช่วงที่ใกล้ชิดกับต่างเพศที่เป็นคนกันเองหรือเป็นปีที่มักมีปัญหาต่อต่างเพศที่ใกล้ชิด มาดูช่วงอายุย่างสิบเจ็ดปี ช่วงนี้นะฮะต้องระมัดระวังมากๆเลยโอกาสเสียตัวหรือถูกลวนลามนะฮะต้องระมัดระวังอย่างหนัก หากเป็นเพศชายต้องระมัดระวังการไปทำอนาจารคนอื่นซึ่งจะส่งผลถึงความวุ่นวายถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลได้ง่ายนะฮะส่วนอายุย่างสิบแปดปีโอกาสเสียตัวกับคนที่เรารักได้อย่างง่ายๆเหมือนกันนะฮะมาดูช่วงวัยทำงานนะครับวัยทำงานวัยทำงานอายุย่างยี่สิบเจ็ดปีหากมีความรักช่วงนี้ฮะมักจะเป็นแบบวิวาเหาะนะครับ เอ่อส่วนอายุย่างสามสิบเจ็ดปี มักจะเป็นปีที่มักมีปัญหาการเงินนะฮะในลักษณะเงินทองทองแบบหนักๆจนแทบจะหมดตัวเลยนะรวมถึงการงานความรักแล้วก็ความวุ่นวายจากญาติพี่น้องด้วย สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ปีมะเส็งนะถ้าเรามาพูดถึงเรื่องความรัก หากความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ปีมะเส็งนะฮะไม่ใช่ครั้งแรกหรือคนแรกเนี่ยมักจะมีคู่แล้วอยู่กันแบบปุ๊บปั๊บเลยนะฮะแล้วที่สำคัญคือมักจะได้คู่ที่ออกในแนวของว่าหาเงินเก่งรักษาผลประโยชน์เก่งหรือรวยมีฐานะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นต้องระมัดระวังอุปนิสัยส่วนตัวของคุณเนี่ยที่ทำให้เกิดปัญหาหนักๆนะครับ เอ่อพออยู่กันระยะระยะใหญ่ๆนะครับส่วนการงานนะถือเป็นคนที่มีความตั้งใจทำอะไรจริงจัง สำเร็จเป็นเงินเป็นทองนะด้วยคำพูดนะการติดต่อนะครับในส่วนของการงานหรือการติดต่ออะไรแล้วแต่ เหมาะที่จะติดต่อกับต่างเพศนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วออกแนวคือไม่อยากทำแปลกนะคนที่เหมาะกับการติดต่อต่างเพศกับต่างเพศในส่วนใหญ่บางท่านบางคนก็คือไม่อยากติดต่อเพราะรำคาญเพราะเบื่อเพราะอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วที่สำคัญงานของเขาที่โดดเด่นคือเป็นงานธุรกิจแบบส่วนตัวหรืองานที่ออกมาแนวของคำว่าเป็นลูกน้องของผู้หลักผู้ใหญ่ครับ
ท้ายสุดนะครับฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อการติดตามนะครับรวมถึงจะรบกวนแนะนำให้เพื่อนๆญาติๆนะฮะ ในส่วนของคำทำนายที่ถ้าท่านถูกใจนะก็ฝากฝากแชร์ด้วยนะครับ หากต้องการดูแบบส่วนตัวมีค่าทำนายนะครับที่เป็นภาพสะท้อนชีวิตในเรื่องการงานนะครับการเงินวาสนาที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดรวมถึงภาคจิตวิญญาณและตัวตนที่แท้จริงเพื่อยกระดับจุดเด่นปรับปรุงจุดด้อยนะฮะ ให้โอกาสกับตัวเองให้มีความสุขแบบธรรมชาตินะครับ นะครับในแนวทางความเป็นตัวตน นะครับพี่อู๊ดซูมชะตายินดีต้อนรับครับ